โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่องของ TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บของอ่า วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้อ่าเราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับก็สำหรับอ่าใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะผมก็ใช้เป็นในมือถือนะครับทุกคนก็จะมีแท็บเมนูแบบนี้นะครับผมก็เปิดแท็บขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็เข้าไปที่เติมโค้ดทางซ้ายมือนี้เลยนะครับอ่าโอเคครับผมก็สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ทุกคนกรอกโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดวันนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น วี ไอ พี เอช เอฟ จี จี หนึ่ง นะครับ ทุกคนเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดตรวจสอบไปเลยนะครับโอเคและโค้ดสำเร็จนะครับทุกคนผมได้มาห้าบาทนะครับทุกคนแล้วเราก็เข้าไปเช็คที่บัญชีของเราด้วยนี่นะครับบัญชีของเราอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปเลยอ่าโอเคนะครับทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับอ่าโค้ดนี้นะครับทุกคนก็ลิ้งค์เข้าเว็บอยู่ที่คอมเมนต์นะครับทุกคนเผื่อใครหาไม่เจอนะครับผมก็โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับ